สวัสดีครับพบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะวันนี้ผมมาช้านิดนึงนะเพราะว่า อ่าเมื่อวานนี้ไปงานศพมานะเดินทางไกลนะเดินทางไกลเลยก็ เดี๋ยววันนี้ผมมีพระมาท่านได้ชมนะครับผมนะวันนี้เป็นพระที่เป็นงานประกวดกันแล้วกันเนาะ ถือว่าเป็นพระแท้เนาะเพราะผ่านผ่านงานประกวดมาหมดแล้วนะผมก็ซื้อตัดเข้ามาอีกทีหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะ เขาเรียกว่าเป็นโปรโมชั่นสำหรับในช่วงของปีใหม่เลยก็ว่าได้นะปีใหม่เลยนะผมก็จะ อ่า ลดแลกแจกแถมนะคือ คือไม่ต้องมาต่อหรอกฮะราคานี้ผม ผมแบ่งปันให้เลยนะราคานี้ผมแบ่งปันให้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะ เริ่มนะจากองค์แรกกันเลยนะว่าวันนี้ผมมีอะไรกันบ้างนะฮะ ขอเอานี่นะสมเด็จ อืม สมเด็จนี่มีบัตรแล้วนะฮะมีบัตรแล้วนะอันนี้เป็นสมเด็จ พิมพ์ฐานแซมนะพิมพ์ฐานแซมเนี่ย พิมพ์ฐานแซมฟังราคาดีๆนะพี่นะไม่ต้องมาต่อนะวันนี้นะผมบอกเลยนะ ผมแบ่งให้นะผมแบ่งให้ เพราะวันนี้ผมเตรียมพระไม่ทันแล้วอันนี้มันอยู่ในถาดอยู่แล้วนะผมเลยเอาซะเลยนะฐานแซมนะเนี่ยฐานแซมเนี่ยดูดูดูเนื้อ ดูเนื้อก่อนนะ ผมบอกเลยฮะแค่ค่าส่งก็สามร้อยแล้วนะค่าส่งก็สามร้อยแล้ว เอาสองพันบาทนะเอาสองพันบาท มีบัตรแล้วนะท่านสามารถสแกน บัตรผ่านตรงนี้ได้นะฮะ ก็จะเห็นว่ามีงานจริงๆนะมีงานจริงๆสามารถสแกนตรงนี้คือพูดง่ายๆเอาบัตรเนี่ยสามารถเช็คในระบบของอินเทอร์เน็ตคอมพิวเตอร์มือถือได้หมดเลยนะได้หมดเลยนะ เอาสองพันบาทนะแพงผ่านได้เลยนะพี่นะแพงผ่านได้เลยนะเพราะว่า เราจะไม่ไม่ไม่ให้เหนื่อยเลยนะไม่ให้เหนื่อยเลยนะ อืม อันนี้นะเลี่ยมไม่ใช่เลี่ยมทองนะต้องขอชี้แจงก่อนไม่ใช่เลี่ยมทอง บางคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นเลี่ยมทองนะ อันนี้เป็นเลี่ยม น่าจะเป็นเงินชุบทองหรือไม่ก็พวกกรอบอิตาลีอะไรต่างๆนะ เพราะว่าผมได้มาแบบนี้นะอันนี้เขาเอาไปชุบทองนะเอาไปชุบ ชุบเป็นกระไหล่นะชุบเป็นกระไหล่นะอืม เหรียญหน้าจะเป็นเหรียญแท้แหละแต่ว่าเขาไปชุบกระไหล่นะ อันนี้ก็เป็นที่หนึ่งนะ อันนี้สามารถเช็คได้นะบัตรเช็คได้ อันนี้เอาสองพันบาทนะเอาสองพันบาท เอาสองพันบาทนะ อ่ะ ถูกก็มีนะแพงก็มีนะฮะถูกก็มีแพงก็มี อืมหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ คือผมไม่แน่ใจว่ามีพี่ท่านหนึ่งเคยจองไว้หรือเปล่าเนี่ยนะ ที่บอกว่าอาจจะให้ส่งไปทางภาคใต้แล้วช่วงนั้นภาคใต้น้ำท่วมนะก็เลย ผมก็จดไว้ผมก็ลืมเลยนะว่าเป็นใครนะฮะ อืม นวะนะเป็นเนื้อนวะนะ เป็นเนื้อนวะเอาวันนี้เอาสามพันบาทนะเอาวันนี้เอาสามพันบาท เนื้อนวะนะผมขออนุญาตไปไวๆหน่อยเนาะเพราะว่าพระมีบัตรแล้วนะ โบแดงทุกองค์นะเพราะว่าเดินซื้อเฉพาะที่ติดโบจริงๆเลยนะเดินซื้อเฉพาะที่ติดโบจริงๆ อืม เอาสามพันบาทนะ หลวงพ่อกลั่นนะ เนื้อทองแดงนะลงกระไหลนะลงกระไหล กระไหลเก่านะเดิมเดิม เดิมเดิมๆนะเอาสองพันบาทนะเอาสองพันบาทนะ พระพร้อมบัตรพร้อมใบนะสบายใจได้เลยนะพระพร้อมบัตรพร้อมใบนะเช็คได้นะในระบบอินเทอร์เน็ตนะเช็คได้นะ นะ อันนี้หลวงปู่โตะผมก็ต้องดู ดูพระตามตามบัตรเหมือนกันนะเพราะว่าผมไม่ค่อยเป็นนะ เนี่ยหลวงปู่โตะนี่ หลวงปู่โตะก็จะเป็นหลวงปู่โตะนะปิดตามหลวงปู่โตะเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเนื้ออะไรอะไรยังไงนะ อืม พร้อมบัตรนะเอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะหลวงปู่โตะนะเอาหนึ่งพันห้าร้อยบาท เอาวันนี้นะราคาวันนี้นะฮะ นี่ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนี่ยังลึกเลยนะ องค์นี้ลึกมากนะองค์นี้ยังลึกเลย นี่คาบเบาดินทงดินไทยนะ นี่ โอ้โหองค์นี้นี่ เม็ดลงเม็ดแรกครบหมดนะพี่นะเม็ดแรกครบหมดนะ นี่ไม่เก่าจริงไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะไม่เก่าจริงไม่รู้จะพูดยังไง นี่เอาสามพันห้านะเอาสามพันห้า อืม เอาสามพันห้า บางรายการถ้าต่อไม่ได้อาอย่าเคืองผมนะฮะเพราะว่าถูกจริงๆนะถูกจริงๆอืม ลิงนะเพราะผมแทบจะไม่ได้บอกกำไรอะไรเลยนะแทบจะไม่ได้บวกเลยนะลิงหลวงพ่อดิ่งนะฮะนี่นะ วัดบางกระสอบหลวงพ่อปานวัดบางกระสอบนะหลวงพ่อปาน องค์คตนะลงรักแดงๆนี่เอาสองพันนะเอาสองพันนะเอาสองพัน เอาสองพันนะพร้อมบัตรหนึ่งใบนะ นี่ปั๊มซ้ำนะ พิมพ์กลางปั๊มซ้ำเลี่ยมเงิน อ่าพิมพ์กลางปั๊มซ้ำเลี่ยมเงิน ฟังราคาก่อนนะ เอาสามพันห้าแพงผ่านได้เลยนะ แพงผ่านได้เลยเอาสามพันห้านะเอาสามพันห้า พร้อมบัตรหนึ่งใบ อืม อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง อืมพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง ลงชาติไว้นะลงชาติแดงๆไว้เลยเนี่ยลงชาติ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังลงชาตินะเหมือนมีเส้นผมด้วยนะเนี่ยนะ เหมือนมีเส้นเกศาด้วยนะ นี่ลงชาติไว้นะ เอา สองพันสองร้อยบาท เอาสองพันสองร้อยบาทนะราคานี้ผม ไม่ได้บอกผ่านอะไรเลยนะ อืม หลวงปู่ศุขนะพิมพ์หลังยันเนี่ยแท้ดูง่ายเนี่ย นี่หลวงปู่ศุขพิมพ์หลังยัน อันนี้ดูง่ายจริงๆนะดูง่ายจริงๆ อืม เอาสองพันห้านะเอาสองพันห้า ราคานี้ผมบอกเลยขนมนะ คนรอเสียบเสียบได้เลยนะตอนนี้นะ นี่ สุดยอดหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน เม็ดแร่นะเหลืองอมเขียว นี่ นิยมเอนะนิยมเอ นิยมเอสวยๆเลยนะ องค์นี้เอาสี่พันห้านะเอาสี่พันห้า สวยจัดนะองค์นี้นะ องค์นี้เอาสี่พันห้านะ อันนี้เหรียญชินราชนะเนื้อสำริดนะ เอ้ย เนื้อเมฆสิทธิ์นะเนื้อเมฆสิทธิ์ โอ้โหผมซื้อเนี่ยผมน่าจะซื้อ สามพันหรือสี่พันเนี่ยเอาเรื่องจริงนะสามพันหรือสี่พันเนี่ยนะเมฆสิทธิ์อ่ะ เพราะว่าเป็นเมฆสิทธิ์แท้อยู่แล้วนะนะ เอาวันนี้ผมเอาเอาสองพันห้านะเอาสองพันห้าไม่แพงนะพี่นะราคาเนี่ยสองพันห้านะเอาสองพันห้า เนี่ย นี่ก็เป็นห้าเหลี่ยมหลวงปู่ศุขเนื้อเมฆสิทธิ์องค์นี้ก็ซื้อเป็นพันเหมือนกันนะ เนี่ยเมฆสิทธิ์นะฮะ นี่เมฆสิทธิ์นะ เนี่ยเมฆสิทธิ์ อืม เอาสองพันนะเอาเนี่ยเอาสองพันนะกำไรไม่มีด้วยนะสองพันเนี่ยนะ ต่อก็ไม่ได้ขายนะเอาสองพันนะ นี่หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ซื้อสองพันกว่านะเนี่ยนะซื้อสองพันกว่า เนี่ยซื้อสองพันกว่าวันนี้เอาพันเจ็ดนะเอาพันเจ็ดนะเนี่ยเอาพันเจ็ดนะเอาพันเจ็ด อืมเอาพันเจ็ดมีบัตรด้วยนะ บัตรก็บวกไปเถอะอีกใบละสามร้อยพี่คิดดูนะนี่นะหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเท่าแดงเนี่ยแดงแดง น้ำหมากแดงแดงเนี่ย เนี่ยน้ำหมากแดงแดง แล้วแล้วแตกหน้าด้วยนะแตกหน้าถึงลำตัวเลยนะเนี่ย ความเป็นหล่อธรรมชาติอะนะ นี่แพงผ่านได้นะพี่นะเอา เอาพันแปดนะเอาพันแปดเอาพันแปดมีบัตรให้แล้วหนึ่งใบนะ อันนี้เป็นเนื้อเงินเลี่ยมเงินนะ หลวงปู่เอี่ยมนะอันนี้เป็นเนื้อเงินเลี่ยมเงินนะเป็นเนื้อเงินเลี่ยมเงิน อ่ะเนื้อเงินเลี่ยมเงินพร้อมบัตรหนึ่งใบนะเอาบัตรเช็คได้นะ พร้อมบัตรหนึ่งใบ เอาสี่พันห้านะเอาสี่พันห้าสี่พันห้านี่ผมไม่มีกำไรนะผมบอกก่อนนะ สี่พันห้าเนี่ยไม่มีกำไรบางคนรู้อยู่แล้วนะว่าว่าว่าพระระดับนี้เป็นยังไงนะฮะ อืม อันนี้เป็นเงินนะเป็นเงินนะอันนี้เป็นเป็นงา นะ เงินงานะ ด้ามงาฝักงาแหนเงินนะ ชัดเจนนะชัดเจนพร้อมบัตรหนึ่งใบอันนี้เอาห้าพันนะ เอาห้าพันนะลดไม่ได้นะรายการนี้นะเอาห้าพันนะ ลดก็ขาดทุนนะพี่นะลดก็ขาดทุน เพราะว่าเราก็มาแบ่งเฉยๆนะแบ่งเฉยๆในช่วงของเทศกาลปีใหม่ อ่ะองค์นี้เอาสี่พันบาทนะองค์นี้เป็นองค์รักของผมเลยนะเนี่ย สวยไม่มากหรอกนะแต่ผมบอกเลยว่า เป็นพระดูง่ายสวยไม่มากแต่ดูง่าย เอาดูง่ายไปก่อนนะเอาดูง่ายไปก่อนนะเอาดูง่ายไปก่อนเบาๆนะ นี่พร้อมบัตรหนึ่งใบนะ มาดูเสือนะเสือแพงหน่อยนะเสือแพงหน่อย อืม เสือหลวงพ่อปานสภาพบอกเลยฮะ ไม่ผ่านการใช้งานนะไม่ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้น เอาราคาวันนี้นะเอาราคาวันนี้นะฮะ ว่าคราวที่แล้วผมเปิดสองหมื่นผมจำได้นะผมเปิดสองหมื่นนะ เอาวันนี้ไม่ออกนะถ้าไม่ออกวันนี้ก็ก็ก็คงที่จะ ไม่ได้ขายแล้วก็ไม่ได้ลดราคาด้วยนะถ้าจะขายราคายังไงก็ต้องขายราคาอย่างนั้นเลยนะ เสือตัวนี้นะดูง่ายนะแล้วก็เป็นเสือแท้เป็นเขี้ยวแท้นะเขี้ยวเสือเขี้ยวเสือโป้งเปล่าๆนี่หลายหมื่นแล้วพี่นะอันนี้แกะเป็นเสือมาแล้วเนี่ยนะมันแพงอยู่แล้วนะมันแพงอยู่แล้ว ผมเอาหนึ่งหมื่น สองพันเก้าร้อยบาทนะเอาหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทนะขายไม่ได้ไม่เป็นไรฮะเพราะว่า สไตล์ผมเนี่ยผมชอบอยู่แล้วนะสไตล์ผมชอบเสืออยู่แล้วนะ อ่ามาดูพระเนื้อผงหลวงพ่อเงินจอบเล็ก เนื้อผงหลวงพ่อเงิน เป็นเนื้อผงกระดูกหลวงพ่อเงินนะ อันนี้เป็นเนื้อผงกระดูกหลวงพ่อเงินเล่นกันหลายพันนะเล่นกันหลายหมื่นด้วยนะ อันนี้เป็นเนื้อผงกระดูกหลวงพ่อเงินนะกระดูกหลวงพ่อเงิน เอามาอัดเป็นในนี้นะในใครมีหนังสือพระพิจิตรเนี่ยพระเครื่องเมืองพิจิตรเนี่ยจะรู้นะฮะจะรู้นะ ผมเอาสองพันบาทนะ เอาสองพันบาทนะ พร้อมบัตรหนึ่งใบนะ บัตรก็สามารถเช็คดูได้นะผมนะ ในระบบอินเทอร์เน็ตนะ เช็คก็จะขึ้นเลยนะ เช็คก็จะขึ้นเลย อืม ตรงนี้หลวงพ่อแก้วนะ พวงมาลัยนะ หลวงพ่อแก้วพวงมาลัยอืม อันนี้เป็นเนื้ออย่างกับเนื้อสำสำริดและอันนั้นชายเนื้อสำริดนะ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยเอาสองพันห้าร้อยบาทนะ เอาสองพันห้าร้อยบาท ซื้อเกินนะ ซื้อเกินนะ ซื้อเกิน คือ เขาเรียกว่าคลิปนี้เนี่ย เอามาขายเนี่ย ขาดทุนนะ ขาดทุนน้อยขาดทุนมากเท่านั้นเองนะ แต่เหมือนเหมือนลูกค้าได้กำไรนะเขาเรียกคืนกำไรให้ลูกค้านะ แต่แต่ตัวผมมาขาดทุนแน่นอนนะ อันนี้หลวงพ่อสุนนะ หลวงพ่อสุนพิมพ์เล็กนะ หลวงพ่อสุนพิมพ์เล็ก เป็นนี่เป็นงานนะฮะ ให้วันนี้วันเดียวนะ เอาสามพันเจ็ด เอาสามพันเจ็ดนะ เอาวันนี้วันเดียวนะ เอาสามพันเจ็ด อ่า เอาวันนี้วันเดียวสามพันเจ็ด ซื้อมายังไม่ได้เลยนะ สามพันเจ็ดเนี่ยนะ เอาเรื่องจริงนะ ผมผมกล้าพูดเลยนะ ต่อหน้าพระเครื่องเลยนะนะ สามพันเจ็ดยังซื้อมายังไม่ได้เลย ราคานี่ถือว่าโอ้โหลดแหลกจริงๆ อ่ะ ใครที่ชื่นชอบนะครับ หรือว่าสนใจพระเครื่องชุดนี้ขออนุญาตนำเรียนทุกท่านเป็น ระยะสั้นๆนะ เป็นเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะ ใครที่สนใจก็สามารถติดตาม เบอร์โทรนะ ตามรายละเอียดด้านล่างตรงนี้นะฮะสำหรับวันนี้เพชรพิจิตรต้องขอความลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ